อยากหน้าใสใช่ไหมเอาอันนี้ไปเลย TRYLAGINA
วันแรกเลยเปิดกระปุกออกมา
เนื้อเซรั่มเข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายนะ
ใช้ง่ายสะดวกสบายสำหรับพี่
พอใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะ
หน้าเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลง
ริ้วรอยเล็กๆใต้ตาล่องแก้มตีนกาหน้าผากก็แลดูเบาลง
มันดูชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยอ่ะ
หน้ามันก็ดูใสใส
ตอบโจทย์กับปัญหาที่วีเจอมามากๆอ่ะ
ยิ่งใช้ยิ่งชอบยิ่งใช้ยิ่งชะลอวัยนะคะ
ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลจริงอะไรอย่างเงี้ย
มันคุ้มในการดูแลผิวหน้า
ไม่แปลกใจทำไมดาราตัวแม่หลายๆท่านพูดถึงแล้วก็ใช้กัน
ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นที่นำมาฝากในวันนี้ อยากให้ผู้ชมได้เปิดใจลองใช้ TRYLAGINA จริงๆนะคะ
โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับที่ 1577 หรือ ไลน์ ของเรา @TRYLAGINA สั่งเลยครับเชื่อผม